สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะ เสียงแจ๋วๆมากคือเก่าเนาะอันกระโดนๆได้พ้อกันเทื่อ สาม สี่มื้อหกมื้อเอ้ยแล้วแต่นะคะเฮาสะดวกตอนใดก็ได้มาคุยกันตอนนั้นสาวสว่างตอนนี้ก็คือ มันอยู่ในช่วงภาวะปรับกับอากาศอีกมื้อเจ้ามันธรรมดาทางนอกนี่ก็หนาวหนาวอีหลีเด้ถ้าเราไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแล้วมันก็บ่อยากเฮ็ดหยังต่อแล้วทุกคนค่ะมันก็อยากจะพักผ่อนบ้างนะคะมีอย่างอื่นก็เฮ็ดไปนะส่วนมันสิแล้วก็เงยหัวบ่ขึ้นก็หลับปุ๋ยไปอีกคือเก่านะคะนี่คือกิจวัตรประจำวันของเฮาคนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ปรับตัวเฮาให้เข้ากับอากาศปรับตัวเฮาให้เข้ากับสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาเลยล่ะเนาะเอาบ่บ่หลายใหญ่ห่างค่ะมาเว้าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสาวสว่างมีคำถามเข้ามาหลังบ้านนะคะคือจังใดอังใดมาเว้าเรื่องอัน พวกมิจฉาชีพคือจังใดคิดคักบ่เจ้ามาเว้าจังซี่น่ะผู้อื่นเขาสิรู้สึกจังใดผู้เขาถูกหลอกมาโอ้ยกับข่อยเขาบ่ได้คิดจังใดดอกนะคะทุกคนค่ะก็ลิโตนกันนี่ล่ะ ลิโตนกันอีหลีเด้ผู้ใดถูกหลอกบ้างน่ะบ่มันว่าบ่ถูกเด้อันนี้ก็ถูกตัวเนาะบ่ถูกจังใดถูกเขาอันถามซักประวัติไปหลายอย่างอยู่เด้ของข่อยก็ดีถือว่าถูกอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่ถูกถูกอยู่ทุกคนค่ะแต่ว่าบ่ได้ถูกอย่างอื่น <laughs> ถูกซักประวัตินะคะ นี่คือสิ่งแรกเลยเป็นหยังอันมุ้ยอังได้เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่เจอมาแล้วเนาะ ถูกแบบว่า เขาต้มไปเป็นแสนสองแสนหรือเป็นล้านอังสิก็มีเด้ทุกคนบ่แม่นน้อยๆเด้แต่ว่าผู้หญิงกลุ่มกลุ่มที่เพิ่นเจออังซั่นเนาะมุ้ยก็บ่ได้ว่าเพิ่นมีปัญหาอิหยังอย่างอื่นดอกแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยความที่เฮารู้เท่าบ่ถึงการนะรู้เท่าไม่ถึงการนี่แหละมันเป็นหลักการใหญ่ของผู้หญิงเฮาเลยล่ะ บ่แม่นว่าผู้หญิงเฮาล่ะทุกคนเลยนะคะพื้นฐานของเฮานี่มันบ่ได้สมบูรณ์แบบเบิดทุกคนเนาะบางคนเขาเจ้าก็ฉลาดฉลาดอีหลีฉลาดเฉลียวอีหลีโดยที่บ่ต้องเป็นต้องไปเว้าหยังหลายความแม่นบ่เขาเจ้าก็รู้จักกึนแล้วเนาะบางคนเนี่ยแม่นเขาเว้าไปยี่สิบลบแล้วนะเขาบอกไปพร้อมว่าข้อยเป็นไผจั่งซี้ก็ยังบ่ได้รู้จักว่าเขาเป็นอิหยังนะก็ยังไปตกหลุมพรางจนได้ ก็มีอันนี้เฮาเว้าบ่ได้อีหลี สิ่งนี้ข้อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ซุมเจ้าฟังแล้วก็เอามาส่งต่อกันผู้ใดว่าอายนี่คือเจ้าต้องคิดดีๆนะคำว่าอายนี่อย่าเสี่ยงสนไว้เป็นเด็ดขาดเพราะหยังเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งหมู่เจ้าอยู่ข้างๆโตเจ้าไปเจออีกล่ะเจ้าสิกล้าบอกเขาบ่ช่วงที่มันสิก่อนที่มันสิมีภัยหรือเจ้าสิไปเตือนเขาเจ้าหลังมันเกิดแล้วนะ กับข่อยข่อยคิดว่านะการที่เฮาสิไปเอาเอาเรื่องจังซี่นะเรื่องมิจฉาชีพนี่มันจะเกิดขึ้นก่อนหน้าหรือหลังก็ตามข่อยต้องเตือนหมู่ข่อยก่อนข่อยต้องเตือนพี่น้องข่อยก่อนข่อยต้องเตือนบุคคลที่สำคัญในชีวิตข่อยก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิอายไปเฮ็ดหยัง อย่าไปอายนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่น่าอายนะคะ บอกตรงๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะไปอายมันเลย เขาต้องพยายามเอาออกมาจ้วงมันคักๆพวกมิจฉาชีพเพราะหยัง โลกเฮานะคะ ทุกคนเฮานี่ เนี่ยมุ้ยนี่ก็มนุษย์เงินเดือนนะต้องออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อเมื่อยแทบล้มแทบตายถามแน่ซุมเจ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ค่าแต่อายอยู่นะ แต่ว่าจะเอาเงินไปจ่ายให้เขานี่ เสียเล่นๆนี่เอ้า เขาเรียกว่า หนังก็ไม่ได้รองแถมยังเอากระดูกมาแขวนคออีกซุมเจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่อังสนา คือบ่รู้อีโหน่อีเหน่แต่ว่าเอาเรื่องมามาประกบประกอบแล้วจะเอาของเอาเงินไปจ่ายเขาจ่ายเขาอย่างเดียวข้อยก็บ่ไหวเด้ข้อยบ่ได้กินหยังสักแอะแต่ว่าข้อยต้องมาเสียเงินถิ้มจั่งซี้เออ อันผู้ชายข้อยก็บ่ได้ซิมแม่นบ่จั่งซี้ข้อยก็ข้อยก็ต้องแปลแปลให้ได้เด้ตรงนี้เนาะทุกคนคะข้อยบ่อยากให้ผู้อื่นเจอเหตุการณ์จั่งซี้แล้วข้อยยิ่งแฮ่งหมู่เขาแชร์มาล่าสุดเนาะค่ะ ยิ่งเจอหนักไปห่วยมูลค่าเงินก็บ่ต้องถามถึงหรอกก็ครึ่งล้านพู้นล่ะไปเอาเขาแชร์มาเนาะหมู่บอกว่า นี่ๆๆๆเอาตัวนี้เนี่ยฉันก็เพิ่ง ฉันก็เพิ่งได้ยินล่าสุดหมู่เขาก็แชร์มาแต่ผู้เพิ่นถามนี่เพิ่นก็อยากรู้อีหลีล่ะ ว่าเป็นหยังเจ้าคือกล้า เจ้าคือจั่งใจแท้ เจ้าคือจั่งเอาออกมากล้าเว้าแท้เรื่องจั่งซี้นั่นบ่คิดใส่ใจผู้เพิ่นเขาเจ้าน่ะอายอยู่บ่ข้อยก็เลยถามเพิ่นว่า อันถ้าจะให้ผู้อื่นเขาน่ะอายอยู่หั้นหรือว่า เรื่องมันใหญ่แดงโทโลปานนี้นั่น เจ้าสิเอาตัวเจ้าไปซ่อนไว้ตรงใด เจ้าสิเอาตัวเจ้าไปหมกไว้ตรงใด รู้บ่ยิ่งยิ่งยิ่งย้านเท่าไหร่ยิ่งยิ่งกลัวเท่าไหร่นะคะเฮาสิสติแตกมากกว่านั้น เพราะว่าพวกมิจฉาชีพนี่ มันรู้จุดจุดอ่อนของเฮาแล้วมันยังกระแทกกระแทกกระแทกเขาเรื่อยๆเด้อสิบอกให้นะ อยากบอกให้ทุกคนฟังบ่แม่นว่าคาแต่ย้านแล้วก็เอาเรื่องจั่งซี้ไปหมกไว้บ่บอกผู้อื่นยิบงับไว้ผู้เดียวนะคะ แล้วหมู่พวกไปเจออีกนี่ก็เห็นผู้นั้นหล่อผู้นี้หล่อทุกคนขาผู้ชายกล้ามกะปูบ่ง่ายโลดหน้าตาหล่อเหลากล้ามกะปูนี่หือซุมเจ้าอย่าไปสะออนมันหลาย เพราะหยังเพราะว่านั่นล่ะคือพิษภัยของซุมเจ้ามันสิเกิดขึ้น โดยสถานการณ์ปัจจุบันนี้หาเงินก็หาลำบากแม่นบ่เขาก็เข้ามาในรูปโฉมใหม่ ยิ่งล่าสุดเขาไปพ้อมักโตเด็ดมันเลยล่ะนะ ที่แบบคือเขามาพยายามเอ่อมาสอดข้อมูลเฮานี่ล่ะเว้าง่ายๆโลดมันอยากรู้จักข้อมูลจากเฮานี่ล่ะไป เพื่อที่จะไปเฮ็ดแผนการใหม่อีกเรื่อยๆนะข้อยไปเห็นข้อยข้อยแคปบ่ทันทุกคนขามันดอดปิ๊บปั๊บโลดแหมข้อยอยากจะแคปมาให้เบิ่งคักๆอยู่ แต่ว่ามันก็เอาโชว์ทางโซเชียลบ่ได้นี่ คือทางเฮา YouTube ของเฮาโดยตรงนี่ เอาหน้าผู้อื่นมาประกบภาพนี่บ่ได้ คือข้อยเสียดายอย่างเดียวตรงนี้ล่ะนะ ถ้าข้อยได้ตรงนั้นมาบ่โอ้ยข้อยสิประจานให้คักๆเลย แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้นะทุกคน ถ้ามันเฮ็ดได้ข้อยเฮ็ดแล้ว แต่ว่ามิ้นเดียวอีหลีเด้ทุกคนคะมันเป็นวินาทีเดียวชิบไปจังซี่มันแล่นฟวบเข้ามามันไปเลยจังซี่นะ มันรู้แล้วว่าเฮาเป็นไผจังซี่มันรู้แล้วจังซี่นะทุกคน เออ อยากจะเตือนภัยไว้ก่อนนะคะเตือนภัยทุกคนไว้ก่อนอย่าไปเสียลูกเป็นเด็ดขาดเรื่องจังซี่ แฟนเฮาที่อยู่นำกันมานี่ มุ้ยสิบอกว่าเฮารู้จักเขาตั้งแต่มื้อแรกเฮาได้คุยกันกับเขาเขาส่งเสียเฮาบ่หรือว่าเขารู้จักนิสัยเฮาส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วทุกคนอยู่กันมาโดนปานใดแต่งงานเขาเอาเฮามาอยู่พี้แล้วนะให้เบิ่งดีๆนะคะว่าจุดประสงค์ของแฟนเฮาเขาต้องการอีหยังจากเฮาแล้วคนที่เพิ่งรู้จักกันภายในสามมื้อจังสิทุกคนคะบอกรักสิส่งนู่นส่งนี่มาให้ คิดเอาโลดว่ามันแม่นบ่ มันบ่แม่นดอกบ่มีไผเฮ็ดให้กันจั่งซั้นนะโดยเฉพาะอยู่เจ้าอยู่เมืองนอกถ้ามันสิเฮ็ดจั่งซั้นนะขออนุญาตเด้อค่ะคือบอกให้มันเปิดหน้าคุยกันกับเจ้าโลดมันกล้าคุยกันกับเจ้าภายในครึ่งชั่วโมงน่ะมันอยู่กับเจ้านี่คือรูปร่างหน้าตามันเป็นจั่งใดมันคุยกันกับเจ้าจั่งซี้เลยเห็นหน้าเห็นตา อังว่ากันใหม่ อันนี้มันบ่แม่นอันนี้แม้กระทั่งโปรไฟล์ก็บ่บ่แม่นโตตนของมัน โปรไฟล์ก็บ่แม่นน้ำเสียงก็บ่แม่นซุมเจ้าจับมันบ่ทันกันแล้วกันน่ะ มันใช้วิทยายุทธอีหยังมาข้อยก็ยังบ่รู้จักนะ ว่าง่ายโลดไม่คู่มื้อนี่นะอยากให้เสียงหล่อเสียงสวยปานใดเสียงนิ่มปานใดก็ยังเฮ็ดได้ เออนับประสาอีหยังการหลอกลวงต้มตุ๋นโดยเฉพาะมิจฉาชีพปัจจุบันนี้เขาเฮ็ดนะอุ้ยข้อยล่ะว่าง่ายข้อยเงินแล้วข้อยยังแขะเข็ดฟันเขาเรื่อยๆเด้ ยิ่งล่าสุดเนาะที่เอามาว่านู่นนี่นั่นส่งของนั่นประเด็นเดียวกันเลยกับข้อยเจอน่ะว่าง่ายโลดข้อยก็หลอกข้อมูลเขามาคือกันบ่แม่นอย่างอื่นมันก็เตรียมตัวมาหลอกข้อยข้อยก็เตรียมตัวสิจับมันคือกันว่าจั่งซี้ก็ได้นะ ในกรณีจั่งใดบ่ หนึ่งถ้ารู้จักว่าเอกสารสำคัญปุ๊บ ข้อยอยากจะส่งเอกสารสำคัญไปไว้บ้านข้อยแต่ว่าข้อยบ่มีความสามารถที่จะส่งไปได้เลยเพราะว่าลูกข้อยก็อยู่โรงเรียนประจำหรือว่าพ่อพ่อแม่ข้อยเสียชีวิตไปแล้วข้อยเป็นลูกผู้เดียวแล้วข้อยต้องมาเฮ็ด อั่น งานชิ้นนี้หรือข้อยต้องอยู่กรมจั่งซี้ ผู้ใดที่บอกว่าเป็นทหารบ่เป็นนายพันนายร้อยนายอิหยังก็ตามนะคะทุกคนค่ะหรือว่าอยู่จรวดชั้นฟ้ากับดาวดึงส์กับสร้างมันนะบอกไว้เลยถ้าขึ้นกระบวนการนี้ปุ๊บนี่ฟ้าวเลย ฟ้าวเตรียมตัวไว้ดี อย่าไปสนใจ หนึ่งห้ามให้ข้อมูลเขาเป็นเด็ดขาดนะคะโตหลักเลยห้ามให้ข้อมูลถ้าเจ้าบ่แน่ใจว่าเจ้าสิเล่นพิกัดกับมันได้เจ้าอย่าให้ข้อมูลเป็นเด็ดขาดแล้วก็ข้อที่สองนะคะทุกคนบัญชีเฮานี่สำคัญที่สุดอย่าให้มันรู้จักอย่าให้มันไปข้องเกี่ยวเป็นเด็ดขาด เบอร์โทรเฮานี่มันอาจสิรู้จักเพราะว่าอยู่ใน โซเชียลจั่งซี้ผู้ใดก็สามารถโทรออกโทรเข้ากันได้นะแต่ว่าถ้าเฮาบ่รับก็คือบ่รับ WhatsApp บ่ <coughs> หรือว่า เอ่ออิหยังอีกบาดนี้ที่เขาสิใช้ Google Google Chat นะคะ ทุกคนคะ ส่วนหลายก็สิเป็นคนที่เฮ็ดการค้าหรือว่าธุรกิจเขาก็สิใช้ Google Chat เพราะหยังเขาสิเฮ็ดเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็แชตกันคือกันกับ Zoom นี่แหละทุกคนค่ะเว้าง่ายโลด แต่เอาเป็นว่าข้อยสิเข้าไปแชตเพื่อหยัง แล้วก็ WhatsApp นี่ก็ใช้หลายกันเหลือเกินนะคะ เพราะหยังมันติดต่อกันง่าย เพราะทุกคนใช้ iPhone ใช้สมาร์ทโฟนใช้นู่นนี่นั่น หลายแฮงอืมก็เลยต้องมาเตือนกันภัยสังคมตรงนี้แหละทุกคนค่ะ แค่เราเห็นนี่หน่อยเดียวนะ มันออกขยายความออกไปหลายขนาดนะ มันบ่แม่นว่ามันเฮ็ดแค่กระบวนการน้อยๆ มันถ้ามันมาสามมันมาสี่มันมาห้ามาหกไปก็เรื่อยๆล่ะบ่แม่นแค่คนภายในสิบคนมันเฮ็ดแค่นั้นนะ มันเฮ็ดเป็นกระบวนการใหญ่ แล้วมันก็ขยายไปทุกจุดทุกจุด เสียอยู่บอกเขาสิบอกว่า อันล่าสุดนี่ที่ที่ข่อยเจอเนาะข่อยให้ข่อยลงทุนว่าข่อยให้ข้อมูลเขาไปเบิด แต่ว่าผู้ใดฮู้ผัวรู้นะคะผัวรู้นี่คือมุ้ยเว้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสองคลิปที่ผ่านมาสามคลิปที่ผ่านมาก็สิมีเรื่องจุดนี้ได้เว้าไปเรียบร้อยแล้วว่า ให้ข้อมูลเขาไปเรียบร้อยแล้ว เขาเอาของเฮาน่ะไปกรอกเพื่อที่สิส่งของมาข่อยนี่หาจับจ้องเลยแหละข่อยจับจ้องเลยข่อยจะจะรู้อีหลีนะฮัลโหลพะนะเพิ่นโทรมาเพราะว่าข่อยให้ข้อมูลเขาเนะข่อยให้ข้อมูลเขา เขาก็โทรมาช่วงที่ข่อยอันให้ข้อมูลเขาแล้วเขาจะต้องได้เงินของเฮานี่ บอกตรงๆเลยว่า คุณเอ่อคุณนี่คุณนี่บ่แม่นบ่ข่อยเป็นเอ่อคนที่ส่งของเด้อเขาสิเอิ้นอิหยังก่อเขาสิเอิ้นชื่อเฉพาะอีกต่างหากนะคะ ว่าเป็นเอ่อคนส่งของเขาบอกจั่งซี้บริษัทส่งของ แล้วคนที่ติดต่อกันกับเฮานี่ เขาสิส่งแบบฟอร์มมาทุกคนค่ะ แบบฟอร์มมาเลยล่ะ แบบฟอร์มจั่งใดบ่ชื่อนามสกุลตรงเป๊ะๆนะ แล้วที่นี่นะ เหมือนกันกับเฮาไปไปรษณีย์นี่แหละว่าง่ายโลดซื้อส่งของทางไปรษณีย์แต่ว่ามันเป็น วี อาร์ ออนไลน์จากบริษัทใหญ่ เป็นส่งทางทางออนไลน์ใหญ่ที่แบบบ่สามารถที่จะแบบว่าส่งธรรมดาทั่วๆไปได้ เพราะตอนนี้ข้อยอยู่อีกหม้องหนึ่งที่บ่สามารถเข้าถึงได้ นี่คือความหมายของคนคนนั้นที่สิส่งมาให้ข้อยข้อยก็ท่าเด้ข้อยก็ท่าว่าเขาสิเล่นเกมหยังต่อ บาดนี้ส่งข้อมูลตัวนั้นมาแล้ว เธอต้องเชื่อนะ เธอต้องเชื่อฉันนะ นี่คือสิ่งของข้างในน่ะ มันเป็นมูลค่าเยอะมาก แล้วฉันรู้ว่าคุณจะต้องมีปัญหาในการใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ฉันเอาเงินเข้าไปด้วย เจ็ดพัน แปดพัน ยูโร เขาบอกจังสั่นเด้ ถ้าผู้ใดตายไงนะทุกคนคะ เสียเงินไปเรียบร้อยเลย เจ็ดแปดพันยูโร คนโง่ที่ไหนเขาสิส่งมาให้เจ้าเจ็ดแปดพันยูโรทุกคน หรือว่าเป็นหมื่นหนึ่งก็ตาม บาทนี่ค่าส่งสินค้า เอ่อ มูลค่าค่าส่งสินค้าที่ส่งมาน่ะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ข่อยสิเว้าคักข่อยมีข้อมูลตัวนี้บ่ข่อยบ่แน่ใจนะ ทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ยูโรทุกคนค่ะ ป๊าดเกิดทั้งพ่อพ่อท้องแม่มีแต่นักธุรกิจเท่านั้นตัวเขาเจ้าเดินการค้าปานนั้นเนาะ อันนี้คือส่งอีหยังคะคุณ มันสิไปเสียหลายปานนั้นแท้ นะ นี่คือข่อยงงมากๆเลย เออข่อยก็ท่าเบิ่ง โอเค ฉันสิรอรับเด้อ แต่ว่าก่อนที่เธอสิรับนั่นเธอต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอันเขาเอิ้นว่าชิปปิ้งเนาะชิปปิ้งคือ เอ่อการขนส่งของเขาเขาสิมาส่งของเจ้า คือเอ่อ หลังจากที่เจ้าสิได้ก่อนเจ้าสิได้รับของ มันสิมีบริษัทขนส่งมาส่งของเจ้า แต่ว่าเจ้าต้องเฮ็ด อ่า อิหยังก็การใช้จ่ายเพิ่มเล็กน้อยเขาว่าจั่งซี้เนาะข่อยเสียหมื่นหกไปส่ำนี้ เจ้าต้องเสียมูลค่าส่ำนี้กลับคืนมา เผลอๆอาจสิเป็นแค่จักสองสามพันยูโรทำนองนี้ ปาดโธ่ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะปาดโธ่ <laughs> ปาดโธ่มันแม่นอีหลีบ่มันสิได้เสียหลายปานนั้นบ่เออเพิ่นว่าเดะ มันบ่หลายดอกมันนิดหน่อยจากข่อยจ่ายนี่มันหลายแรงเดะนี่ Game on อะ game on แล้วทุกคนค่ะ นี่คืออยากจะให้ฟังคักๆเด้อบาดนี่เฮ็ดจั่งใดต่อบ่ พอเขาบอกว่าการขนส่งมา ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาสิบอกซ้ำนี่เด้ สี่สิบแปด ชั่วโมง บริษัทขนส่งด้วยอะไร ด้วยการขนส่งคลังสินค้าจากอันจากเรือ นะคะ จากเรือบริษัทตัวนี้ตัวนี้เขาสิบอกขึ้นมาจั่งซี้เลยเด้ทุกคนบ่แม่นขี้ๆนะ มันไปหาข้อมูลมามาเฮ็ดเพื่อที่สิมันสิหลอกเฮานี่ มันสร้างโปรแกรมใหม่ขึ้นมาอีก บาดมันก็สิเอาบริษัทนี้เป็นตัวตั้ง ให้สังเกตดีๆ ถ้าผู้ใดได้ตัวนี้นะคะ มันสิส่งลิงก์ทางไลน์มา ส่งลิงก์ทางไลน์มาเฮาผู้เดียวที่สามารถคลิกเข้าไป เพราะว่าเฮามีเบอร์โทร เฮามีเบอร์โทรที่เขาสามารถติดต่อกันกับเฮา บาดเจ้าลองเอาข้อมูลตัวนั้น ไปแชทไปไปส่องเบิ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์บ่หรือว่าไปเบิ่งอยู่ใน iPad หรือไปเบิ่งอยู่ในเครือข่ายต่างๆ เขาจะบอกว่า no found หมายถึงว่าบ่มี บ่มีอีหยังทั้งสิ้น แล้วก็บริษัทนี่อันตราย เขาสิบอกจังซี่เลย อันตราย สิขึ้นมาจังซี่ ข่อยก็สะแนะสะแนะไปข่อยก็โทรบอกถาม โทรถามว่า มันจริงหรือคุณฉันไม่สามารถหาเจอมันได้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ผู้ผัวก็อยู่ข้างๆน่ะบ่ต้องบ่ต้องว่าหยังหลายเด้อถามแค่นั้นพอผู้ผัวว่าจั่งซี้แต่ว่า ข่อยก็ คุยต่อไปอีกอยู่หรอก นางก็เลยว่าไหน คุณก็เอาโทรศัพท์คุณสิทำคุณจะไปเอาเครื่องอื่นทำทำไม เพราะว่าผมโอนลิงก์ตัวนี้เข้าบริเอ่อเข้าโทรศัพท์ของคุณ ไม่ได้โอนเข้าไปในคอมพิวเตอร์คุณสักหน่อยนู่น มันออกหัวไสไปอีกทุกคนค่ะ ออกหัวไสไลกว่าน้ำทะเลไปอีกกันยังว่าโอ้ยคักขนาดเจอดองคักบาดนี่มันสิดมต้มเฮาคักๆนั่นน่ะ ข้อยก็เลยว่า โอ้บ่เป็นหยังดอกถ้าวางซั่นอันให้เจ้าติดต่อกันกับคนขนส่งมาเลย ภายในสองนาทีทุกคนค่ะสองนาทีเท่านั้นได้เรื่องนะคะ ขนส่งติดต่อข่อยเข้ามาเลย หมายหมายเลขนี้คือคุณนี้คุณนี้ใช่ไหม คุณต้องมาเสียค่าบริการรับส่งของก่อนนะคะอ่าโน่นนี่นั่นเพิ่นก็เว้า แต่ว่าเป็นผู้ชายเว้าเด้บ่มีผู้หญิงบ่มีผู้หญิงเครือข่ายนี่มีแต่ผู้ชายเบิดเลยข่อยงงก็เริ่มต้นแต่แต่ตัวนี้ข่อยก็ยังงงแล้วนะ มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น แล้วเขาก็บอกว่าให้เจ้าไปโอนเงินนั่น via อีหยังรู้จักอยู่บ่เขาบอกที่แรกนั่นให้ไปโอนทาง Wise Wise ที่เฮาส่งเงินโอนเงินกันนี่ล่ะ บาดนี้อันที่สองนั่นก็คือว่า อันที่สองนี่ก็คืออัน Western ทุกคนคะส่ง Western Union เพิ่นนี่ล่ะข่อยก็เลยว่าเอ้าให้ข่อยไปส่งนี่ในนามอีหยังหรือว่าให้ไปส่งเพื่ออีหยังต้องบอก เขาเลยบอกว่าเจ้าอย่าไปบอกอีหยังมากมายให้บอกแค่ว่าอัน helping family helping เพิ่นว่าจั่งซี้นะฮือมาอีหยังเนาะจั่งซี้เนาะบาดนี้ข้อยก็เออเออเออไปซื่อๆเออเออไป นี่คือข้อยงงตั้งแต่เริ่มต้นว่า ไอ้เวลาเราไป search ข้อมูลน่ะ ทุกคนคะ search ข้อมูลว่าเราสิเราสิไป เอ่อเราสิไปเอารหัสออกมามาเบิ่งว่าของมันอยู่ไสจั่งซี้นะของมันถึงไหนแล้ว อันที่จริงน่ะ ถ้าถูกตามเอ่อถ้าถูกต้องตามตามกฎของเขาแล้วนะคะ ทุกคนเราสิได้อีเมลเขามาปุ๊บ อีเมลเขาจะส่งเข้ามาหาเราปั๊บนะคะ แล้วเขาก็จะนัดนัดว่าของเนี่ยมันมาถึงตรงนี้ระยะนี้ระยะนี้ระยะนี้เขาสิบอกเฮาจังซั่นถ้าเป็นของออนไลน์ทั่วๆไปเฮาสิรู้จักทันทีโดยเฉพาะข่อยก็สั่งของออนไลน์ทั่วๆไปคือกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วการขนส่งมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาจะบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วทุกคนค่ะเพราะหยังน้ำหนัก น้ำหนักเขาสิสั่งตั้งแต่พุ่น เขาสิสั่งตั้งแต่พุ่นแล้วก็เขาก็สิวัดเกณฑ์มันมาเลยระยะทางเท่าไหร่อะไรยังไง เออ บวกเสร็จสรรพแล้ว เขาก็จะบอกว่าเออแค่นี้ยูโรแค่นี้ยูโรถ้ามันต้องได้เสียมูลค่าเพิ่ม แต่ส่วนหลายมันบ่มีดอก มันก็บอกแค่ว่าให้เจ้าอยู่เฮียน ถ้าอีกประมาณสัก พรุ่งนี้ตอนบ่ายถึงแค่นั้นจบ พรุ่งนี้ตอนบ่ายถึง แต่ว่าบ่ายกี่โมงเขาบ่ได้บอก เขาบอกแค่ว่าตอนบ่าย อาจสิฮอดบ่ายโมงถึงสี่โมงแลงหรือว่าบ่ายบ่ายบ่ายโมงถึงฮอดห้าโมงแลงแค่นั้นหยุดหยุดแค่นั้นบ่เกินนั้นถ้าเกินนั้นเขาสิมีจดหมายมาใหม่หรือว่าอีเมลนี่เขาสิส่งเขามาใหม่ก่อนหน้านั้นอีกนะคะแล้วเขาก็สิส่ง Messenger เข้ามาหาเฮาอีกรอบหนึ่งนั่นคือการเฮาเฮ็ดการค้าออนไลน์หรือว่าเฮาซื้อของออนไลน์นั่นเองแต่ตัวนี้ไม่ใช่ คุณต้องส่งเงินผ่าน via นู่น via นี่ via หยังล่ะ Western Union โดยที่ว่าคุณส่งปุ๊บอย่าลืมส่งสลิปนะคะส่งสลิปให้ฉันด้วยรหัสมันอยู่ตรงนั้นคุณต้องส่งให้ฉันดึงออกด้วยส่งไปที่ไหนไว้มันง่ายแต่ตัวทุกคนขาจับจุดมันบาดนี่ส่งไปที่โมร็อกโกหรือว่าตุรกีจังสิเอาชิปปิ้งอีหยังมันต้องไปอยู่ตุรกีข่อยอยู่เบลเยียมมันสิไปตุรกีได้จังไดนี่คืองงบาดนี่งงเด้ไปส่งเสียค่าชิปปิ้งมันนั่นอยู่ตุรกีเออน่าคิดบ่บาดนี่ทุกคนให้คิดบ้างคักๆนะคะคำหวานนั่นบอกเขาไม่จำเป็นต้องพูดหวานเสมอไปแต่ว่าพวกนี้นะคะมันเป็นเรียนจิตวิทยามามันจะเปิดหนังสืออ่านเป็นเล่มๆเรื่องครักๆไข่ๆมันสิรู้จักดีขนาดเรื่องที่สิประลบประโลมนี่มันสิรู้จักดีขนาดมันรู้จักฮอดกลืนเน่าพุ่นนะถ้าเจ้าตามมันบ่ทันนั่นมีหวังเสียแน่นอนเสียเงินนั่นนี่ข่อยเสียข่อยเสียหยังข่อยเสียสมองข่อยเสียเวลาเวลาที่ข่อยไปอยู่วุ่นวายกับจุดจุดนี้แต่ว่าสิ่งที่ข่อยได้ก็คือมูลค่าหลายเติบก็คือข่อยเอาความรู้ตัวนี้มาแจกจ่ายทุกคนให้ได้รับรู้นะบ่แม่นธรรมดาข่อยอาจสิเสียเวลาเวลาไปข่อยอาจสิเสียเอ่อโมเมนต์ที่แบบว่าข่อยต้องไปนั่งฟังมันข่อยต้องไปคุยสนทนากับมันแต่ถ้าข่อยบ่อยู่จุดนั้นข่อยก็สิบ่รู้จักความเป็นไปมาของโลกโซเชียลคุมื้อนี้โดยเฉพาะพวกนี้โดยตรงเอาข่อยสิเว้าคักโลดมิจฉาชีพชนิดนี้นะข่อยเว้าคักโลดอยู่ทั่วโลกแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ทั่วโลกเฮาไว้ใจไผบ่ได้อีหลีคนสนิทเฮาก็ยังไว้ใจยากนะคะเอาเป็นว่าต้องพยายามให้อยู่กับเจ้าของให้เป็นตั้งสติให้มั่นนะคะบ่แม่นบ่บอกแวกบอกแวกเห็นผู้นั้นรออุ้ยอาหารตาโอเคอยู่แต่ว่าถ้าเจ้ารอปุ๊บข่อยอยากจะให้เบอร์โทรเจ้าเจ้าคุยกับข่อยได้บ่เจ้านู่นนี่นั่นได้บ่อันมันยังเห็นกันเด้ทุกคนแต่ถ้าเจ้าไปเห็นในโลกออนไลน์เจ้าสิเห็นแต่หน้าโปรไฟล์มันมันบ่เห็นหยังดอกนะคะเชื่อข่อยโลดอันตรงนี้จังไดก็ตามนะคะด้วยความหวังดีก็อยากจะบอกทุกผู้ทุกคนเนาะให้เข้าใจนะคะแล้วก็คนที่ถามมาก็ขอบพระคุณอีหลีนะคะที่กรุณานะคะเอาคำถามตัวนี้มายิ่งประเด็นให้ข่อยอีกรอบนึงข่อยสิได้อธิบายให้ถูกต้องนี่ละตบท้าย ถ้าเกิดอีหยังขึ้นจั่งซี้เนาะทุกคนเว้าง่ายโลด ถ้าเจ้าอยากจะรู้มากกว่านี้นะคะบ่ต้องไปหยังมากมายเข้าไปเลยมิจฉาชีพนะเฮาแท็กเข้าไปเรื่องของมิจฉาชีพทุกทุกอย่างเลยนะคะ มันสิมีเบิดเลยให้เฮาเห็น แต่ถามว่าเขาสิเอาภาพเอ่อมาโพยบ่หรือจั่งใดมุ้ยบ่แน่ใจนะ ส่วนหลายมิจฉาชีพสิเอาแต่คนที่บ่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว เอาโปรไฟล์เก่าเขามา เอารูปครอบครัวเขามาประกอบฉาก นู่นนี่นั่นสิเว้าหลายอย่างนะคะ แต่ละมื้อมันสิแชตบ่แม่นแค่หนึ่งคน ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนขึ้นไป เพื่อหยังตกปลาเที่ยข้อยก็ต้องตกปลาให้มันได้เป็นฝูงใหญ่บ่แม่นตกปลาตัวเดียว แล้วติดแค่ตัวเดียว หรือว่ารอดไปตัวเดียว มันสิตก เอาจั่งซี้เลยตีนตีนจุ่มมือจ้ำไปเลย เอาง่ายๆโลด มันสิหยุมเอาเบิดคักๆนี่ นี่ล่ะบ่อยากให้ทุกคนถูกหลอกบ่อยากให้เจอสถานการณ์จั่งซี้ฟ้าวแชร์กันออกไป จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มานั่งรับฟังรับชมกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าอยากจะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็เว้ามันๆกว่านี้นะคะ จั่งใดก็ไว้พ้อกันเด้อค่ะ ทุกคนฝากไว้นำแน่ ถ้าคิดฮอดกันถ้าแพงกันก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วกัน เพิ่ม Subscribe ให้นำแน่เด้อจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ามื้อนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะ ขอไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวสักพักผัวมาด่าอีก โอ้ยผัวมาปวดหน้าผากงานนะคะ ทุกคน งานผู้หญิงของเฮานี่แหละนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า